สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ คุณครูไม่ได้หายไปไหนนะคะ คุณครูแค่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วคุณครูไข้นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ปกติดีแล้วนะคะอ๋อวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ เราห่างหายกันไปนานใช่ไหมคะอ๋อวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เรื่องความรู้สึกนั่นเอง เอ๊ะความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะอืมไปกันหรือยังคะ ไปกันแล้ว พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะอ๋อวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เราเรียนเรื่อง อารมณ์ความรู้สึก ความต้องการอ่าใบหน้าแสดงอารมณ์ เอ๊ะ มาดูซิว่าใบหน้าแสดงอารมณ์เนี่ย เป็นยังไงนะห่างหายกันไปนานนะคะ คุณครูก็คิดถึงนักเรียนมากเลยอ่าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะอ่าใบหน้าแสดงอาอารมณ์นะคะ ใบหน้าแสดงอารมณ์อ่ะดูผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาทำไมเอ่ย โอ้โหเขาทำไมคะ หัวเราะ โอ้โห หัวเราะแทบจะหงายท้องเลยเห็นไหมคะ หัวเราะแบบถูกใจมากๆเลยอ่าผู้ชายคนนี้แสดงใบหน้า แบบนี้คือกำลังทำอะไรอยู่คะกำลังหัวเราะอยู่นั่นเอง โอ้โห หัวเราะเหมือนจะหงายหลังเลยถูกใจอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต่อมา โอ้ ผู้หญิงคนนี้ หน้าตาเป็นยังไงคะ เขากำลังอะไรอยู่เอ่ย เขากำลังอะไรอยู่คะ โอ้ เขากำลังร้องไห้ โอ้ยเขากำลังร้องไห้ ไม่รู้เขาเสียใจเรื่องอะไร อืม ต่อมาค่ะ นี่ผู้หญิงคนนี้เขาทำไมอยู่คะอุ๊ยเขายิ้มเหมือนครูเลย เขากำลังอะไรเอ่ย เขากำลังยิ้มอยู่นั่นเอง อ่า ยิ้มอย่างมีความสุขเลย เห็นไหมคะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สดใสเหมือนเด็กๆของคุณครูเลย คุณครูอยากจะเจอนักเรียนจังเลยอ่ะ ต่อมา โอ้ผู้หญิงคนนี้ดูหน้าตาเธอสิ โอ้ดูหน้าตาเธอ เธอกำลังทำอะไรอยู่ เธอทำไมคะ เธอกำลังกำลังโกรธผู้หญิงคนข้างหน้านี่เอง ไม่รู้ก็พูดอะไรให้ โอ้โกรธมากเลยอ่าจะเห็นได้ว่าใบหน้าแสดงอารมณ์ของเรา เวลาเรารู้สึกเรามีอารมณ์ยังไงใบหน้าเราก็จะแสดงออกมาให้เห็นไม่ว่าจะมีความสุข ไม่ว่าเราจะมี ไม่ว่าเราจะเสียใจหรือว่าดีใจแล้วก็จะแสดงออกมาทางใบหน้านั่นเองอ่าสองคนนี้เขารู้สึกทำไมเอ่ย เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ อีกผู้ชายคนนี้หัวเราะผู้หญิงคนนี้ยิ้ม เอ๊ะมาดูซิว่า ตอนดีใจตอนมีความสุข ปาก จะเป็นยังไงนะดูสินักเรียนสังเกตดูที่ปากของผู้ชายของผู้หญิงคนนี้ จะทำไมคะ จะจะยิ้มแบบเห็นฟันเลยอ่าแล้วก็จะมีความสุขอ่าปากแล้วก็จะหงายขึ้นแบบโอ้สมายมากเลยอ๋อสมายอย่างมีความสุข ยิ้มอย่างมีความสุขนั่นเองอ่าผู้หญิงคนนี้ทำไม ร้องไห้ โอ้ที่ตาเธอมีอะไรด้วย ไม่ใช่ขี้ตานะ ที่ตาเธอมีน้ำตาเวลาเสียใจปากจะทำไมคะ อืมปากจะคว่ำคว่ำปากจะสั่นสั่นจะพูดไม่เป็นคำรู้สึกเสียใจ ปากจะสั่นสั่นนั่นเองอ่ะสังเกตดูที่ปากค่ะ ปากจะหยัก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 แล้วปากกำลังสั่นนั่นเอง ต่อมา โอ้ผู้หญิงคนนี้ ดูสิคิ้วเธอก็จะผูกโบอยู่แล้ว ปากเธอก็ทำไมคะ โอ้เปรียบเทียบออกมาเป็นการ์ตูน โอ้คิ้ว คิ้วจะผูกโบแล้วคิ้วช่อมาตรงกลางแล้ว ปากทำไม ปากก็คว่ำแสดงว่าโกรธมากโกรธน้อย แสดงว่าโกรธมากๆเลยอ่าใช่เลยค่ะ การแสดงอารมณ์ของเราแต่ละอย่างนะคะ จะแสดงอารมณ์ออกมาในแต่ละสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะมาดูซิว่าเรารู้จักการแสดงใบหน้า การแสดงอารมณ์ออกมาทางใบหน้าแล้ว เราจะรู้สึกยังไงเมื่อโอ้ตุ๊กตานี้เป็นของพี่เสื้อสีฟ้า แล้วถูกเด็กผู้ชายเสื้อสีแดงมาแย่งไป เราจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกหัวเราะเอาเขามาเขามาแย่งของฉันไป ฉันรู้สึกหัวเราะ <laughs> ใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่ารู้สึกเสียใจ เธอมาแย่งของฉันไปทำไม ไม่นะ หรือว่ารู้สึกโกรธ หืม เธอมาแย่งของฉันไปทำไม รู้สึกอะไรคะ รู้สึกโกรธนั่นเอง โอ้ เธอมาแย่งตุ๊กตาของฉันไป ฉันโกรธนะ เธออยากจะเล่นเธอต้องขอฉันดีๆสิฉันจะได้ให้เธอเล่นด้วยอ่าถูกต้องเลยถ้านักเรียนอยากเล่นของของใครไปแย่งไปแย่งของเขามาเลยดีไหม โอ้ใช่เลยไม่ดีเลยใช่ไหมคะจะเป็นเด็ก เด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดีเด็กดื้อโดน ตีเด็กดีคนชมอ่าใครอยากเป็นเด็กดีเวลาเล่นของเพื่อนขอเพื่อนดีๆอย่าไปแย่งไม่งั้นเพื่อนจะทำไมคะเพื่อนจะโกรธดูดูสิเนี่ยโกรธปากคว่ำตาโกรธมากเลยอ่า แล้วถ้า พี่ชายคนนี้แบ่งไอศครีมให้เด็กๆเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะรู้สึกยิ้มอย่างมีความสุขหรือรู้สึกเสียใจที่พี่แบ่งให้ เอ๊ะรู้สึกโกรธ รู้สึกยังไงคะเมื่อพี่แบ่งไอศครีมให้รู้สึกยิ้มดีใจอย่างมีความสุขอ๋อ ใครที่แบ่งขนมที่แบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยเพื่อนอีกคนก็จะมีความสุขเราก็จะเล่นกันอย่างมีความสุขเราก็จะไม่ทะเลาะกันเลยเพราะฉะนั้นมีอะไรก็แบ่งๆกันแต่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ไอศครีมใครไอศครีมมันนะคะไม่ต้องแบ่งกันเนาะเออเราจะได้ไม่แพร่เชื้อโรคต่อกันนะคะอ่ะต่อมาค่ะ โอ้ดูสิ รถยนต์คันนี้โอ้มองไม่เห็นของของเล่นรถเทรลเลอร์คันนี้เหยียบแตกเลยเด็กผู้ชายคนนี้รู้สึกยังไงคะ รู้สึกหัวเราะโอ้ยของฉันพัง รู้สึกหัวเราะหรือรู้สึกเสียใจ ของฉันพังแล้วหรือรู้สึกโกรธอืมมาทำของฉันพังรู้สึกอะไรคะรู้สึกเสียใจน้ำมูกน้ำตาไหลย้อยหมดเลยโอ้เธอทำเธอเหยียบของฉันมองไม่เห็นของหนูเลยของหนูจอดอยู่ที่กองทรายแม่มาเหยียบของหนูพังไปหมดเลยโอ้เสียใจมากเลยอ่า จะเห็นใช่ไหมคะว่าใบหน้าเราสามารถแสดงความรู้สึกสามารถบ่งบอกได้ออกมาว่าเอ๊ะตอนนี้เราเสียใจตอนนี้เราดีใจหรือตอนนี้เราโกรธอยู่นั่นเองอ่าเวลาเรารู้สึกโกรธแล้วก็จะแสดงออกมาทางใบหน้าดีใจก็จะออกแสดงออกมาทางใบหน้ามีความสุขก็จะแสดงออกมาทางใบหน้า ร้องไห้ก็จะแสดงออกมาทางใบหน้าอ๋อ อเก่งมากเลยอ่าคุณครูถาม ถ้าผู้ปกครองให้นักถ้าผู้ปกครองซื้อของเล่นให้นักเรียนใหม่ นักเรียนรู้สึกยังไงคะ รู้สึกดีใจอย่างมีความสุขนั่นเอง เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเล่นของเล่นของอันใหม่อยู่ แล้วพี่เรามาแย่งไปเรารู้สึกยังไงคะ รู้สึก รู้สึกโกรธพี่นั่นเอง โอ้ทำไมพี่ต้องมาแย่งของฉันไปด้วยเนี่ยอ่าแล้วถ้าเกิดว่าพี่เอาของเล่นของเราไป แล้วเอาของเราไปทำให้มันพังเรารู้สึกยังไงคะ รู้สึกเสียใจ โอ้เธอ เอาของฉันไปแล้วเธอยังทำให้มันพังอีกอ่า งานดูงานวันนี้ดูงานให้ดีได้ทำให้ถูก งานดูงานวันนี้ดูงานให้ดีได้ทำให้ถูก ถ้าไม่ถูกจะโดนตุ๊ดตุ๊ด ถ้าไม่ถูกจะโดนตุ๊ดตุ๊ดอ่านักเรียนดูค่ะ งานวันนี้หน้าแรกหน้าที่สิบสาม คุณครูให้นักเรียน เขียนตามเส้นปะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นปะเลยนะคะ ว่า ให้นักเรียนลากตามเส้นปะ และก็วาดภาพแสดง วาดภาพปากแสดงความรู้สึกอ่านักเรียนก็วาดตามเส้นปะไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็วาดปากค่ะ ผู้ชายคนนี้ทำไมอยู่ ดีใจ โอ้ดีใจก็วาดปากดีใจ โอ้เด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมคะกำลังเสียใจปากก็จะสั่นแบบขึ้นลง ขึ้นลง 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 อ่านักเรียนก็วาดปากนะ ขึ้นลงขึ้นลง โอ้เสียใจ โอ้แล้วเด็กผู้หญิงเสื้อชมพูนี้ทำไมอยู่คะกำลังโกรธอยู่นั่นเองโอ้ยฉันโกรธเธอมากเลยนะดูปากเธอสิปากเธอทำไมคะ โอ้ยเบะคว่ำเลยอุ้ยตานี่จ้องเขม็งเลยอ๋อนักเรียนก็วาดปากโกรธไปโอ้ตานี้จ้องเขม็งเลย หน้าต่อมา หน้าที่สิบสี่คุณครูให้นักเรียน วงกลมล้อมรอบภาพ ใบหน้าที่เป็นคำตอบแล้วก็ระบายสีนะคะอ่าภาพแรกค่ะ คู่แรกเลย สมุดของเด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้หญิงมา ฉีกของฉันไป ผู้ชายคนนี้รู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไง รู้สึกดีใจหรือรู้สึกโกรธมาดึงของฉัน รู้สึกโกรธอ่านักเรียนก็วงตรงโกรธเลยแล้วนักเรียนก็ระบายสี ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้ถือไอศครีมมาโอ้ฉันถือมันมาไม่ดี ฉันทำมันหล่น ฉันรู้สึกยังไงคะรู้สึกดีใจไอติมหล่นหรือรู้สึกเสียใจคะที่ไอศครีมหล่นรู้สึกเสียใจนักเรียนก็วงตรงเสียใจแล้วก็ระบายสีต่อมาโอ้ เด็กชาย A กับเด็กชาย B เด็กชาย B เอาของขวัญมาให้เด็กชาย A เด็กชาย A รู้สึกยังไงคะรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกโกรธหรือรู้สึกดีใจอ่าเพื่อนแบ่งของขวัญให้ก็รู้สึก ดีใจนั่นเองโอ้นักเรียนวงกลมแล้วแล้วก็ระบายสีให้สวยงามทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยอ่าหน้าที่ สิบห้าอ่าคุณครูบอกเลขหน้าผิดใช่ไหมคะตรงนี้หน้าที่สิบห้า ให้นักเรียนระบายสีหน้าที่ตรงกับใบหน้าที่ตรงกับความรู้สึกอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ กำลังทานอะไรคะข้าวผัดที่น่า น่าอร่อยมากเลยมีทั้งแครอทมีทั้งถั่วลันเตาแตงกวาโอ้มีนมด้วย ได้กินอาหารที่ชอบได้กินอาหารที่อร่อยก็รู้สึกทำไมคะรู้สึกมีความสุขคุณครูก็ให้นักเรียนระบายสีใช่ไหมคะ ระบายสี รูปภาพที่มีความสุขนั่นเองอ่าระบายสีรูปภาพที่มีความสุขต่อมาเด็กผู้ชายคนนี้โอ้ กินมาม่า กินของที่แบบแมงวันตอมเต็มเลยแถมกินน้ำโค้กด้วยอาหารแบบนี้ทำทำลายกระเพาะของเราเองเพราะฉะนั้นทำให้รู้สึกทำไมคะ รู้สึกไม่ดีนั่นเองอ่าทำให้รู้สึกเสียใจทำไมแม่ทำ มาม่าเน่าให้เรากินโอ้ทำไมแม่ทำของสะอาดของไม่สะอาดให้เรากินนะนักเรียนก็ระบายสีตรงที่ภาพที่รู้สึกไม่ดีนั่นเองอ่าการบ้าน สามหน้านะคะมีสามหน้านะคะ อ่าการบ้านมีสามหน้าเดี๋ยวคุณครูไม่ได้เจอนักเรียนนานคุณครูขอแถมอีกหนึ่งอย่างนะคุณครูคิดถึงนักเรียนมากเลยเมื่อไหร่เราจะเจอกันก็ไม่รู้อ่ามาอีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณครูให้นักเรียนให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปนักเรียนแสดงความรู้สึกโดยผู้ปกครอง ถามนักเรียนว่าข้อที่หนึ่งให้ผู้ปกครองถามว่าถ้าได้ของเล่นใหม่นักเรียนรู้สึกยังไง อ๋อคุณครูก็ให้นักเรียนตอบว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ แสดงมาทางใบหน้านะคะว่านักเรียนรู้สึกยังไงถ้าเกิดนักเรียนได้ของเล่นใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดข้อที่สองถ้านักเรียนได้ทานอาหารที่นักเรียนไม่ชอบ นักเรียนรู้สึกยังไงให้นักเรียนตอบแล้วก็แสดงออกมาทางหน้าตาทำได้ไหมคะ เอาอีกหนึ่งรอบนะคะ คลิปให้ผู้ปกครองถ่ายคลิป และผู้ปกครองนะคะช่วยถามว่าถ้าได้ของเล่นใหม่ นักเรียนรู้สึกยังไง รู้สึกดีใจ รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกโกรธนะคะ ให้นักเรียนตอบแล้วก็ให้ให้นักเรียนตอบนะคะ ตอนตอนตอบผู้ปกครองก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะ ข้อสองถ้านักเรียนได้ กินหรือทานอาหารที่นักเรียนไม่ชอบเลย นักเรียนรู้สึกยังไงก็ให้นักเรียนตอบสองข้อนะคะให้นักเรียนตอบคุณครูมาสองข้อนะคะ เดี๋ยวส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะเออวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ คุณครูคิดถึงนักเรียนมากเลย ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะคะอ๋อคุณครูต้องขออนุญาตผู้ปกครองนะคะ รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่ผู้ปกครองส่งมาของเมื่อวานนะคะ ที่เป็นวันแม่นะคะ คุณครูขออนุญาตนำไปลงเฟซของคุณครูเองนะคะคุณครูขออนุญาตนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจากกันไป ก่อนออกจากบ้านให้ใส่ให้สวมแมสอ่าสวมแมสให้เรียบร้อยนะคะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ กลับออกมาจากด้านนอก ให้ล้างมือให้สะอาดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย